เบลบ้าเนกลาภกราบขอบคุณครับสำหรับรอยยิ้มและเสียงปรบมือออกและเจ้าแม่จ๋ากราบคารวะรับใช้ท่านผู้ชมชาววัดดอนใหญ่ลำลูกกาปทุมธานีดาวตลกที่หล่อที่สุดในประเทศไทยสามร้อยหกสิบองศาเบลบ้าอเนกลาภหรืออีกหนึ่งฉายาครับดาวตลกนิสัยดีวิลลี่อเนกลาภออกแล้วจ้ะไม่ว่าจะเป็นเบลบ้าหรือวิลลี่ก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเบลบ้า
เฮ้ย มึงบ้าจริงปะเนี่ย
กูก็เชียร์ตัวกูไงตี
โอ้โห มึงไม่ออกกับสอนรามวะ
ก็สอนรามไล่กูมาออกกับมึง ให้กูโชว์กูหน่อยเป็นไรแล้ววัดดอนใหญ่นะเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ใหญ่ไม่ใหญ่อะกูติดอยู่ข้างหน้าสองชั่วโมงกว่าจะถึงลิเกไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัย
นี่
มึงคู่แข่งกับลิเกไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยเดี๋ยวกูตั้งให้
บอกเข้าไป
ลิเกชลาลิเกชลาชัยหมามิตรใหม่ มึงเอาชื่อนี้เลยติดังแน่ที่ดอนใหญ่
มิดไม่อะไรของมึงล่ะ
ไม่
หายกูเหยียบมาไม่ยังขึ้นไปถึงสิบเลย
กูถามจริงมึงติดตัวเองมากี่คืนแล้วเนี่ยสู้กูไม่ได้นี่กูให้แม่มันติดนี่
ทำไมอ่ะ เออดี
เดี๋ยวลิเกเลิกกูก็คืนเขา
เอา
กูเช่าพวงละร้อยยี่สิบมึงเอาไหมล่ะพวงละร้อยยี่สิบมึงเอาไหมล่ะ
โอ้ยไม่เอาอะเว้ยเฮ้ย
ถ่ายรูปอ่ะยิ้ม อ่ะยิ้ม
ไอ้มึงก็ยิ้มดิมึงให้เขายิ้มทำไมเรา
แล้วไม่บอกเลยถ่ายคู่กันเอามาบอกให้กูถ่ายรูปกูค่อยคนซื้อ เบลบ้าเนกลาภกราบขอบคุณครับสำหรับรอยยิ้มและเสียงปรบมือออกและเจ้าแม่จ๋ากราบคารวะรับใช้ท่านผู้ชมชาววัดดอนใหญ่ลำลูกกาปทุมธานีดาวตลกที่หล่อที่สุดในประเทศไทยสามร้อยหกสิบองศาเบลบ้าอเนกลาภหรืออีกหนึ่งฉายาครับดาวตลกนิสัยดีวิลลี่อเนกลาภออกแล้วจ้ะไม่ว่าจะเป็นเบลบ้าหรือวิลลี่ก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเบลบ้า
เฮ้ย มึงบ้าจริงปะเนี่ย
กูก็เชียร์ตัวกูไงตี
โอ้โห มึงไม่ออกกับสอนรามวะ
ก็สอนรามไล่กูมาออกกับมึง ให้กูโชว์กูหน่อยเป็นไรแล้ววัดดอนใหญ่นะเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ใหญ่ไม่ใหญ่อะกูติดอยู่ข้างหน้าสองชั่วโมงกว่าจะถึงอะ
เออเอา
ใหญ่ไหมเรา
ใหญ่จริง
เอามึงร้องไป
เดี๋ยวน้องค่อยคุยค่อยคุยร้องก่อนเดี๋ยวค่อยคุย
มึงเขียนคิ้วอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
เหี้ยเขียนคิ้วเป็นชินจังเลย เอามึงร้องไป
พวกเรานั้นชื่อ
เบลบ้าเป็นลิเกที่เก่ง
คือพิชิตอภูมี
เล่นได้พระเอกได้ตลกได้
จริต
โอ้ยโอ้ยแล้วถุยจริงด้วยไอ้งามไส้
หาอะไรเฟี้ยง
ลุงป๊อกเขาเชียร์กู
เออเฮ้ยเดี๋ยวกูไปออกกับสอนรามดีกว่าวะ
ไม่ต้องเอาเนี่ยร้องไปร้องไป
เออไปวุ่นวายอย่างว่าฉากเนี้ย เรานั้นชื่อคือพิชิต ผู้มีจริตลึกล้ำสร้างปัญหา บ้าระห่ำใครขวางถูกหามตายโหง ชอบบุกเดียว เที่ยวต่างแดนเมื่อรู้ถึงแก่นกลโกง
เล่นหน้าเล่นตา
ความคิดชั่วร้ายนิสัยอย่างเรา คิดจะ โกงเขา บ้าคลั่งทำทุกอย่างเพื่อจะเป็นใหญ่ให้แผนที่ไป ปลอดโปร่งใครขวางเป็นผี ชีวีต้องพังแล้วจับมันเอาร่างนอนลง
เฮ้ย เล่นให้ดีนะติ
ทำไมอ่ะ
ลิเกมาเล่นตั้งหลายคืน birthday สอนทองนะนะ
เออ
สามคืนมาคืนใครนะชัยยา
ชยา
ลิเกไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัย
นี่
มึงคู่แข่งกับลิเกไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยเดี๋ยวกูตั้งให้
บอกเข้าไป
ลิเกชลาชัยหมามิตรใหม่ มึงเอาชื่อนี้เลยติดังแน่ที่ดอนใหญ่
มิดไม่อะไรของมึงล่ะ
ไม่
หายกูเหยียบมาไม่ยังขึ้นไปถึงสิบเลย
กูนี่มาติดตรงหน้าปากทางเนี่ยตั้งแต่เอเจ้าไฟแดงเข้ามา
เออ
ติดหน้าวัด
ทำไม
เฮ้ยแต่คนจำกูได้นะ
เฮ้ยมึงดังอะเบล
เออ
เรียกเบลละทางเลยอ่ะ
เออดีดีดี
ผ่านหน้าลูกชิ้นมาหน่อยยายคนนั้นกรี๊ดเลย
กินอ๋อเขารู้จักมึงอะเด็
กูขับรถเหยียบตีนเขา
โหไอเวนไม่น่าคุย
หายแคบขนาดนั้น
วันนี้ใจคอไม่ดีสองทุ่มยัง ต่อแตะต่อแตะอยู่หน้าวัดอยู่เลยกลัวจะแต่งหน้าไม่ทันตัดสินใจเลยลงรถเลย
ทำไม
เอานิ้วไปป้ายป่องแล้วก็ได้คิ้วมาข้าง
ถึงว่าวันนี้แต่งหน้าเป็นพวกแก่ใจยาเลย ไอ้แชมป์ไปไหนแล้วรับตังค์ไปเอ้ยตีเดี๋ยวกูมากูรับตังค์ก่อน
อ้าว
เออเอา
งานลิเกต้องได้รางวัลเว้ย
เออ
เออมันต้องอย่างนั้น
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลด้านหน้าเวทีมอบให้กับน้องเบลน้องแชมป์
ครับ ขอบคุณครับ สัญญาว่าจะแกะใช้ให้หมดในคืนนี้แน่
อ้าวตีไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาตังค์แป๊บ
เฮ้ยนะ
อ๋อได้เหมือนกันขอบคุณนะครับ
เอาเขาก็มีแฟนคลับของเขา
เออ เอา
เอ้ยสุดยอดโอ้โหเฮ้ยได้เป็นแพ้ใหญ่เลยเว้ยใครโอนมาให้ตี
โอ้ เอาใครจะให้เรานอกจากเราเตรียมเรามาเองที่โว้ยเฮ้ย
เอานี่มึงติดตัวเองเหรอเนี่ย
เออ
กูถามจริงมึงติดตัวเองมากี่คืนแล้วเนี่ย
คนที่บ้านกูเขาดูไลฟ์สดเดี๋ยวนี้อายเขา
ไอ้สู้กูไม่ได้นี่กูให้แม่มันติดนี่
ทำไมอ่ะ เออดี
เดี๋ยวลิเกเลิกกูก็คืนเขา
เอา
กูเช่าพวงละร้อยยี่สิบมึงเอาไหมล่ะ
โอ้ยไม่เอาอะ
ครับของของหัวเลยครับเออได้ครับขอบคุณครับไม่เป็นไรขอบคุณครับ
เบลเดี๋ยวหมดเว้ยเฮ้ย
ถ่ายรูปอ่ะยิ้ม
ไอ้มึงก็ยิ้มดิมึงให้เขายิ้มทำไมเรา
แล้วไม่บอกเลยถ่ายคู่กันเอามาบอกให้กูถ่ายรูปกูก็คนซื้อ ครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ครับกลับไปบ้านเดี๋ยวลบมึงเชื่อกูไหมติ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผัวเห็น ยอกยอกขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยฝั่งนู้นของใครครับ
เออ
มีของเบลไหมไปจ้าไป มึงเล่นไปเฮ้ยติ
เล่นบ้างไงคนเดียวลิเก
เล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆมึงเชื่อกูวันนี้คนเยอะ
เออ ในนามของข้าพเจ้าคุณพิชิต
ครับผมครับ
เป็นทหารรับใช้ใต้เบื้องยุคลบาท ขององค์กษัตริย์ชัยนารายณ์ ทุกวันนี้ได้รับพระบัญชา ให้มาสืบหอคูประตูรบ
อืม
ณพื้นแผ่นดินขององค์กษัตริย์ฉัตรโมลี
ถูก
เจอสตรีนางหนึ่งสวยถูกใจข้าพเจ้าเป็นยิ่งนักนั่นก็คือนางกุหลาบ
มึงรักกุหลาบเหรอ
เออ
เฮ้ยมันจะได้ยังไงของพิชิตแต่กุหลาบเนี่ยมันเป็นเมียของไอ้ออกหลวงลอยนะ
เฮ้ยห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามไอ้คนอย่างข้าไม่รักแม่กุหลาบคงเป็นไปไม่ได้
เออ
รอว่าสักวันหนึ่งกองทัพขององค์ชัยนารายณ์ยกมาเมื่อไหร่กูนี่แหละจะเป็นผู้ที่เปิดประตูเมืองซึ่งครั้งนี้ได้รับชัยชนะ
อืม
กูจะทูลขอ แม่กุหลาบเป็นคู่แต่งงาน
สุดยอด
ส่วนไอ้ลอยกูจะหาวิธีกำจัดมันทิ้งซะ
มึงอย่าบอกนะตอนนี้มึงส่งสารกลับไปเมืองชัยนารายณ์แล้วอ่ะ
เออ
กูว่าอีกไม่นานกองทัพก็คงถึง
ถูกต้อง
แน่นอน
ตอนนี้ได้เวลาแล้วเพื่อน
เออ
ไป
ไป
ขึ้นเฝ้าองค์ฉัตรโมลี
ถูกต้อง
มึงงงอะไรเนี่ยติ
งงกูกูรอปีพาดขึ้นปี
ไปพี่
ไป
พาดก็ไม่ขึ้น
ไป
ทีหลังมึงอย่าเขียนคิ้วอย่างนี้นะหนักก็ดิ หน้าต่างมีหูประตูมีช่องอย่ามัวแต่ปรึกษาขึ้นเฝ้ากัน ไปเต้นสวยๆให้แม่ดูหน่อย
โชว์เลยโชว์เลย
โอ้ท่าเต้นมึงเก่ามาก
ผมนอนไม่หลับ
บ้าไปแล้ว
หัวใจแล้วมันก็สั่นก็สาย
ปล่อยไฟ
หลับตาฝันไปใจหายมาหลายสิบคืน
เดี๋ยวเพี้ยนจะถีบฮะ
ตื่นมาใจเต้นผมเห็นแล้วแม่แม่มายืน มายืนมายืน
แม่มายืนทำอะไรวะ
แบงค์ร้อยแล้วแม่ก็ให้คนนั้น
แม่
แบงค์พันแล้วแม่ก็ให้คนนี้ห้าร้อยแล้วแม่ก็ให้คนนั้น ห้าพันแล้วแม่ก็ให้คนนี้
เออ
ว้ายผมก็ได้ยี่สิบ
ยี่สิบอะไรกูเห็นแดงแจ๋เลย
เออมาเต้นพร้อมกันเต้นเฮ้ย
ไป ฉากนี้รับชมคู่หูดูโอ ปอยฝ้ายกับไหมไทยครับท่าน ท่าเต้นมึงเก่ามากเลยมึงรู้ตัวไหม
ถ้าเกิดเป็นตัวกองหน้าโลงต้องเหี้ยมต้องโหด ฟันกันเลือดหยดคนดูเขาว่าโหดที่ผายแม่แม่คว้างปลาข้าวของขึ้นมามากมายแกรู้ไหมอะไร
แม่เฟี้ยงอะไรมาวะ
เชี่ยนหมากแล้วของยายคนนั้น
เฮ้ย
ตะบันแล้วของยายคนนี้
แน่
แม่ครัวควักมือไหวๆแชมป์ถามอะไรจ้าพี่
วายแม่ครัวให้ต้นตีน
ไปแม่ครัวเรียกกินขนมจีน
ทำตามแผน
เออ ทำไงวะ
ไปเดี๋ยวกูบอกแผนมึงเอง
ไป
ไป
การในท้องเรื่องคนบาปจะเป็นไปอย่างไร จะพา